ขอให้เราเข้าใจทางโลกนี้บางทีเราใช้คำว่าสติกับสมาธิสลับกัน ทางโลกมักจะใช้คำสมาธิแทนสติ เช่นวันนี้ไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเลย ไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือเลย อันนี้ไม่ใช่สมาธิ อันนี้เรียกว่าสติ เพราะทางโลกนี้ไม่มีวันที่จะสัมผัสกับสมาธิได้ สมาธินี้เป็นสภาวะของจิตที่นิ่งสงบ เข้าสู่ข้างในปล่อยวางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกาย มีแต่สักแต่ว่ารู้ปราศจากความคิดปรุงแต่ง ต้องทำความเข้าใจเพราะญาติโยมบางทีสับสนเรื่องสมาธิกับเรื่องสติ คิดว่าเป็นตัวเดียวกัน อันนี้ไม่ใช่ตัวเดียวกัน คนละตัว สติเป็นเหตุ สมาธิเป็นผล ถ้ามีสติแล้วนั่งนิ่งๆเฉยๆ ไม่ร่างกายไม่เคลื่อนไหว แล้วก็มีสติอยู่กับพุทโธ หรืออยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ย ถ้าไม่มีการพลั้งเผลอไม่ปล่อยให้ไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่นานจิตก็จะรวมเข้าสู่สมาธิได้เข้าสู่ความสงบ